นี่เราจะเห็นว่าเมื่อขึ้นลิฟต์มาแล้วก็จะเป็นทางเดินมาที่ลานพระเจดีย์ ที่เมืองแปรเนี่ยก็ทำไว้อย่างทันสมัย แล้วก็มีปั้นรูปสิงห์คู่ อยู่บันได ทางขึ้น เป็นซุ้มประตูยอดสูงแหลม อยู่ที่ริมถนนใหญ่กลางใจเมืองแปรนี่คือพระเกศาธาตุที่สำคัญยิ่ง นี่พุทธรูปองค์นี้เราก็มองเห็นได้ชัดเจนแล้วนะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นพุทธรูปใหญ่หันพระพักตร์มาทางพระเจดีย์นะ นี่ก็เรามาที่วัดอีกแห่งหนึ่งเขาเรียกว่าพุทธรูปแว่นทองนะ มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบความเป็นมา เราจะเห็นว่าการปั้น พระที่ยืนบิณฑบาตเข้าแถว ตอนนี้เราออกมาจาก พระเจดีย์ชเวซันดอจากเมืองแปร ออกมานอกเมือง แล้วก็มาเข้ามาในวัด พุทธรูปองค์หนึ่งที่ชาวพม่าเรียกว่า พระเจ้าพุทธรูปแว่นทอง ซึ่งจะมีรูปลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูในพระวิหารทางโน้น ไปดูด้วย นี่เราได้นำผ้าห่มสีทอง ถึงแม้เราจะถวายขึ้นไปบนองค์พระไม่ได้ก็ถวายในพระหัตถ์ท่านนะ เป็นการบูชา หัวเมืองในพม่าสมัยก่อนนะ ไม่ว่าเมือง แปรเมืองอะไรนี่ก็คงจะเสียท่าพระเจ้าบุเรงนองนะ สมัยนั้นได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้า ผู้ชนะ10 ทิศนะ ก็คงจะได้ตีหัวเมืองต่างๆในพม่าเสร็จแล้วก็ถึงได้ไปตีกรุงศรีอยุธยา เราจะเห็นว่าพุทธรูปองค์นี้นี่แปลกที่ว่าสวมแว่นตานะ แล้วก็เราได้มาครั้งที่สอง ก็มีประวัติความเป็นมานะ เราได้ร่วมทำบุญทุกอย่าง 10,000 จาด และร่วมสร้างแว่นตาทองคำอีก 2,000 จาดนะ เข้ามาในพระวิหารของพุทธรูปแว่นทองเห็นว่าเป็นพุทธรูป <coughs> ที่แปลกมากชาวพม่าเคารพ ถือว่าเป็นพุทธรูปที่มีแว่นตา เหตุเพราะว่าคุณมิกกี้เล่าว่าประวัติความเป็นมาสมัยศรีเกษตร ซึ่งเป็นชื่อของเมืองแปรเดิมเป็นเมืองสมัยโบราณ พระมเหสีองค์นี้เนี่ยไม่พอใจพระราชาพระสวามี ก็เลยแกล้งเอายาพิษใส่ผ้าเช็ดหน้าและให้เช็ดพระพักตร์เสร็จแล้วก็พระเนตรก็บอดไป ทีนี้พระราชาก็ให้อภัยโทษนะก็เลยสำนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองเนี่ย ทำผิดพลาดไปแล้วก็เลย จะแก้ไขยังไงปรึกษากับปุโรหิตปุโรหิตก็บอกว่าควรจะสร้างพระรูป แล้วก็ควักพระเนตรเนี่ยบรรจุแทนนะทีนี้เมื่อถึงเวลาสร้างแล้วก็จะทำอย่างนั้น แล้วก็เทวดา
ทำอย่างนั้นแต่ว่าในครอบครัวที่แต่เนี่ยก็เลยไม่อยากให้พระไม่อีกเนี่ย
ไปทำจริงๆอย่างนั้น
ทำจริงๆก็เลยเข้าไป ใน หินชนิดหนึ่งหินที่ใสมากแล้วก็ทำเป็นตาของดวงตาของพระเมรุ
สมมุติขึ้นมา
สมมติขึ้นมา
เอาหินมาทำหินใสๆนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สีดำๆทำมา
ใช่ครับ
สมัยโบราณก็เอาใส่ไว้ในพระเนตรนี้เลย
เนี่ยก็ใส่ไว้ในข้างใน
พอปัจจุบันนี้100 กว่าปีนี่
แล้วมาปีนี้
คนสมัยนี้มาบูรณะก็เลยเอาแว่นมาใส่
ไว้มาใส่
แต่ว่าพูดถึงว่าก็ได้ผลนะมีฝรั่งมีอะไรสมัยก่อนมาเนี่ยเขาก็ถวายแว่นตาเขาเชื่อว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยตาดีขึ้น
ได้ ใช่ดีแล้วเนี่ยสมัยของอังกฤษปกครองมีเจ้าเมืองของเปรเนี่ยเป็นอังกฤษภรรยาก็มันตาเจ็บตาแล้วก็
เป็นความ อ่า
ตาเสียงไปนิดนึงแล้วก็ตาก็มองไม่เห็น
อ่า อ่า
พอไม่เห็นก็เลยอันนี้คนที่แท้แต่คนในหลวงพ่อองค์นี้นะมาบอกว่าเอาลองดูที่เนี่ยไปถวายแว่นตาพระพุทธองค์นี้ดูซิ นะเขามีประวัติศาสตร์มาเป็นอย่างนี้
ว่าไปอย่างนี้
ก็เลยนี่ตัวนี้เจ้าเมืองตัวนี้ก็ฝรั่งก็เอาอย่างนั้นก็ลองดูก็มาดูที่พระพุทธองค์นี้
อืม อืม
พระพุทธองค์นี้แรกก็เขาก็อันนี้ แตะแว่นตาเลย
ตัดแว่นตา
ใส่ให้ดูเลยแล้วก็ถวาย
ถวาย
หลังจากนั้นเนี่ยมันเนี่ยภรรยาเข้าหาย
ก็ดีขึ้นเลย
ไป แล้วก็มองเห็นเป็นปกติ
เริ่ม เดี๋ยวเราจะเอา
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยคนก็เลยคนที่มี
ก็มีความศรัทธาขึ้นมา
เจ็บตาหรือตาเสียหรืออะไรก็เลย
อธิษฐานได้เดี๋ยวเราเอากล้องเราก็ไปจับไปดูว่า มีคนมาเอาแว่นมาใส่ดูเลยไม่ใช่เอาแว่นมาขาย ไม่เรื่องนะเอาแว่นมาถวาย
ถวายกัน
แล้วก็มีแว่นเดิมที่เขาเปลี่ยนมานี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อไม่กี่ปี
อันนี้เป็น อันนี้แบบ
นี่ที่เปลี่ยนถามดูเรื่องเปลี่ยนแว่นไปเมื่อไหร่นะ
ยังไม่เปลี่ยนครับ
อ๋อนี่แว่น
อันนี้เป็นทำจำลองขึ้นมาจะทำทองคำจริงๆจะเปลี่ยน
อ๋อจะทำเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่
กำลัง ร่วมหนึ่งบริจาค
รวบรวมบริจาคอยู่ไอ้เงินเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยเราจะร่วมด้วย
ก็จะเป็นทำตัวนี้ด้วยครับ
เราจะเห็นว่า ภายในพระวิหารหลังนี้เนี่ย ชาวพม่า ก็นิยมที่จะได้มากราบไหว้บูชา มานั่งซักธรรม ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เราจะเห็นว่าจิตใจของชาวพม่ายังใฝ่ศรัท ติ รักความสงบแล้วก็มีธรรมะอยู่ในจิตใจ ทุกคนมีจริยาสงบเรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดังให้รบกวน นั่งพับเพียบบ้างนั่งขัดสมาธิบ้าง ทั้งหญิงและชาย ต่างก็มาบูชาพระเจ้าก็องค์เดียวกันกับ ชาวไทย ชาวลาวชาวเขมร ก็ถือว่าอยู่ในชมพูทวีปเดียวกัน สำหรับ ที่อยู่ในตู้กระจกนี่ จะเป็นตัวอย่างสำหรับที่เขาจะทำเป็นแว่นทองคำจริงๆกำลังรอรับบริจาค ทั่วไปอยู่ ที่เราเห็นข้างหน้า ตัวอย่าง ที่เราเห็น ในตู้นี้อีกตู้ที่อยู่ข้างกับแว่นตาจำลองนี้ จะเป็นชั้นบนนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับทำด้วยไม้มีกระจกเลยนั่นเป็น สมัยที่ฝรั่งมาถวายไว้เนี่ยเวลานี้ก็ผ่านไป100 กว่าปีแล้ว ที่คุณบิ๊กกี้เราเมื่อกี้นี้ส่วนภาพที่กล้องแพนไปอยู่ชั้นล่าง เราจะเห็นว่ามีผู้คนศรัทธาทั้งหลาย ได้นำแว่นตาของตัวเองมาถวายไว้ เพื่อเอาอานิสงส์ว่าอธิษฐานถ้าเกิดว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยก็ขอให้หายเขาก็คงได้ผลกันเยอะนะ ที่เราเห็นนี่นะ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับ ไปที่เมืองย่างกุ้งตามโปรแกรมนะ เราถึงที่พักก็ประมาณ6 โมงเย็นโดยประมาณ หลังจากเราได้อำลาจากเมืองแปรแล้ว เราก็แวะ รับประทานอาหารกลางวัน ที่เมืองแลมบาดัน หลังจากนั้นก็เดินทาง สู่เมืองย่างกุ้งนะ เพื่อเตรียมโปรแกรมที่จะเดินทางต่อไป ในขณะนี้เรามาถึง ย่างกุ้ง ก็ได้มาชม พระชเว ดากอง ในเวลายามค่ำคืนเพื่อได้เก็บภาพอันสวยงามเอาไว้ เราจะเห็นว่าชาวพม่า เขาบูชาพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า และเครื่องอัฐบริขารของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน รวมแล้วทั้งสี่พระองค์ด้วยความอลังการอย่างไร แสงสปอตไลท์ที่สอดส่องไปแต่ละทิศ ได้รวมจุดเข้าไปที่พระเจดีย์องค์นี้ ให้เปล่งปลั่งรัศมีอย่างสวยงามวิจิตรหาที่ตำหนิที่ติไม่ได้เลย ตัดกับขอบฟ้า ท้องฟ้าในยามค่ำคืน พระเจดีย์สีทองเลยพระเจดีย์องค์นี้ ก็เลยสูงเด่นเป็นสง่า ท่ามกลางใจกลางเมืองย่างกุ้งนะ เป็นศักดิ์ศรีเป็นหัวใจของชาวพม่าและพาวโดยเฉพาะชาวมอญในอดีต สูง100 เมตรนะความสูง เราจะเห็นว่าชาวพม่านั้น เราขึ้นมาชเวดากองเมื่อไหร่ แม้แต่ชาวต่างประเทศประเทศอื่น ไม่เคยว่างเว้นจากคนที่จะเดินไปมา ได้มากราบไหว้บูชา ได้มาทำความสะอาดลานพระเจดีย์ ได้มาถวายเครื่องสักการะบูชา ในวันพรุ่งนี้เราก็คงมีกำหนดการ ที่จะเดินทางเพื่อบูชาสักการะ ที่สำคัญในเมืองร่างกุ้งนี้แหละ ซึ่งมีอยู่หลายแห่ง แต่ละแห่งก็จะไม่ ไกลกันนักเพื่อจะพา พวกเราบางคนไม่เคยมานะจะได้กราบไหว้บูชากัน ถ้าเราลงมุมด้านนี้ที่เห็นพระเจดีย์พุทธคยาจำลอง เราจะเห็นว่า พระเจดีย์บริวารก็กำลังบูรณะอยู่ นี่เราก็ได้ภาพชมภาพ พระเจดีย์ชเวดากองได้อย่างจุใจทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะปีต่อมาอาตมาได้เดินทางมา อีกครั้งโดยคณะของท่านเจ้าวาดวัดท่าสุง ในขณะที่มาทำบุญได้มีโอกาสขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึงชั้นบน ได้ไปเห็นพุทธรูปองค์หนึ่งซึ่งมีลักษณะ พระเนตรสีเขียวสวย ก็ได้ขึ้นไปถึงข้างบนนั้นซึ่งได้เห็นแผ่นทองคำที่ได้บุไว้ อย่างสวยงามนะ แล้วก็มาทราบทีหลังก็บอกว่าความจริงเขาไม่อนุญาตให้ใครๆขึ้นไปได้ง่ายๆนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการโชคดีอย่างยิ่ง ถ้าได้มีโอกาสขึ้นไปถึงชั้นบนสุดนะ นี่เราจะเห็นว่าการบุ ด้วยแผ่นทองคำแท้เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ได้23 ตัน เพชรอัญมณีอันมีค่ามากมายประดับอยู่ ในชาวพม่านะเขาก็นิยมมานั่งกันนั่งคุยกันอย่าง มีความสุขในกว่าเวลากลางคืน เราก็ได้ดูอย่าง อิ่มตาอิ่มใจนะ พระเจดีย์แต่ละมุมที่ได้บันทึกเอาไว้โดยคุณ อภิมุขหรือสตุนะ หรือว่าสนิทนะชื่อเดิมอริยสิริกุล นี่ก็เป็นซุ้มทั้งสี่ทิศ ขององค์พระเจดีย์แต่ละทิศก็อลังการ เป็นเรือนยอดแหลม นี่ก็เป็น ศิลปะชาวมอญนะสมัยก่อนอาณาจักรมอญยิ่งใหญ่ ได้สร้าง พระเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองไว้สมัยก่อนแต่โบราณ พระชเว ดากองนี่มีประวัติอันยาวนาน นี่ก็เป็นพุทธรูปสำคัญ ที่ได้ เราได้มาเห็นในยามค่ำคืน สำหรับ ทีวีวงจรปิด ที่เราเห็นพุทธรูป ภายในจอโทรทัศน์นั้นเป็นพุทธรูปที่อาตมาได้ขึ้นไปเห็นข้างบนนะ เขาไม่อนุญาตให้ใครได้ชม แล้วต้องถ่ายวงจรปิดมาให้ดูเป็นภาพนะเพราะว่ามีค่าล้ำค่ามากมาย เราจะเห็นว่าภายใน ได้พระพุทธรูปได้ปิดทองคำเปลวอย่างสวยงามอลังการ นี่ก็เป็นระฆังใบใหญ่ที่ตามประวัติเป็นความเป็นมาว่าพระเจ้าอะไรนะจำไม่ได้นะเป็นผู้ถวายนะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ นับเป็นวันที่ 8 ของการเดินทางนะ เมื่อวานนี้เราเดินทางมาจากเมืองแปรแล้วก็มาพักค้างคืนที่ย่างกุ้งนี้ ที่เช้าวันนี้คุณวิกกี้ก็นำพวกเราเดินทางมาไหว้ พระเจดีย์โบราณทอง ซึ่งอยู่ติดอยู่ริมแม่น้ำอิระวดี สมัย ก่อนนั้นท่านพระพุทธศาสปริกะได้อัญเชิญพระเกศาธาตุมาเทียบท่าเรือที่แห่งนี้นะแล้วก็ตั้งรับเสด็จพระเกศาธาตุก็มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้สร้างพระเจดีย์ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ระลึกว่าพระเกศาธาตุเนี่ยมา
มาที่ตรง
ขึ้นตรงนี้ที่เมืองพม่า ทีนี้ พอบรรจุก็แบ่งพระเกศาธาตุบรรจุไว้ที่นี่เส้นหนึ่ง
ใช่
แล้วทำยังไงถึงพระเจดีย์ที่นี่เนี่ยแปลกเพราะว่าสามารถมองเห็นข้างในได้เนี่ยเพราะขุดพบอะไรกันยังไงคุณวิกกี้ใช่ไหม
ปกติก็พระประเดพระ
พระเกศาธาตุเราจะไม่ได้เห็นเลย
เกศาธาตุเนี่ย พระเกศาธาตุเนี่ยปกติไม่ได้เห็น
จะบรรจุไว้เลย
เขา ขุดใต้ดินขุดใต้ดินแล้วก็นี่ห้องใต้ดินเนี่ย
ในห้อง
อันนี้บรรจุไว้ แล้วก็นี่ เนี่ยเวลาบรรจุเนี่ยนี่พระอบแล้วก็ใส่เข้าไปในใต้ในห้องใต้เนี่ย
แล้วก็ปิด
ลงใต้ดินแล้วก็นี่ที่ตรงที่เหมาะนี่
ที่เมื่อกี้ที่เราเห็นเป็น
หินใหญ่ๆเนี่ย
หินก้อนหิน
ทับ
คล้ายๆเจดีย์ที่เขาปิดเอาไว้
ปิดเอาไว้
นี่ที่ขุดพบเนี่ยเมื่อกี่ร้อยปีมาแล้วเนี่ยที่พบเนี่ย
ที่พวกไม่ยังไม่นาน
ไม่นานสมัยนี้เองนะ
ที่พวกนี้นะมันที่พวกเนี่ยประมาณ80 ปีแล้ว
80 ปี
ภายใน ในวัย
เพราะแผ่นดินไหว
ก็เลยพระเจดีย์องค์นี้ข้างบนเนี่ย
ก็ล้มไป
ล้มไป ก็เลย
เมื่อจะบูรณะใหม่ก็เลยมาเจอ
จะบูรณะใหม่ ก็เลยตรงนั้นมีห้องเลย
โอ้เป็นอุโมงค์เลยนะ
เป็นห้องของเนี่ย พระเกศาธาตุ
เราอยู่ข้างล่างเลย
ก็เลยแค่อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่า
ก็เลยเนี่ยขุดดู
อ่า
ก็ขุดเป็นชั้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 นลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆก็นี่ที่ค้นพบก็เลยเขาตั้งไว้เป็นรอบๆที่อ่ะ
อ๋อ อืม โอ้นี่เป็นพวกเครื่องพุทธบูชานะถวายไว้
ใช่ใช่ แล้วก็นี่เป็นชั้นสุดท้ายเนี่ยพระเกศาธาตุ
อ่า พออยู่ข้างล่างสุดเลยลึกมากเลยนะ
ท้ายสุดเลย ลึกมากเลยก็เลยตอนนี้ก็เลยนี่ในนิมนต์มาเข้ามาแล้วก็ตั้งไว้
เออ ที่เวลานี้เราก็จะเห็นอุโมงค์เนี่ยยังอยู่ลึกลงไปนะ
ใช่ครับโมยันใช่
แล้วก็พระเกศาธาตุนี้เขาก็ไม่ปิดไว้แบบเดิมแต่ว่าเขาก็เปิดให้พวกเราได้เห็น
ใช่ครับ ใช่
มีสร้อยมีแหวนมีอะไรเครื่องบูชามากมายเพราะฉะนั้นพระเจดีย์ที่นี่เป็นมีแห่งเดียวในย่างกุ้งนะ
ใช่ครับมองไปมองเห็น
ที่สามารถมองเห็นได้และบูชาได้กราบไหว้ได้ถึงตาถึงใจด้วยความปลื้มใจเลย เดี๋ยวเราก็เข้าไปแพนแกะกล้องใกล้ๆได้จะเห็นว่าอลังการมาก ในคนไหนด้วยนะที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีเครื่องบนมีมะพร้าวอ่อนมีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยได้ผลมากที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ชาวพม่าถือว่ามาบนอะไร
มาบอกอะไรก็ปรารถนา
ก็ สมหวังสมหวัง
มาสมปรารถนา
นี่เมื่อกี้พูดถึงเทวดาทันใจนะที่อยู่ด้านนอก
ที่เราเห็นข้างบนนั้นเป็นรูปเหมือนยอดแหลมนะจะทำด้วยศิลาแลง
ศิลาแลง
อันนี้แหละที่ทางการพม่าเขาขุดพบลึกลงไปในอุโมงค์ข้างล่างเนี่ยก่อนที่จะเห็นพระอบพระ เกศาธาตุ ก้อนหินก้อนนี้ที่เขาทำไว้เนี่ยเป็นยอดแหลมเนี่ยก็จะเป็นที่ปิดเอาไว้เมื่อเปิดออกมาก็เจอพระอบนี่เป็นฝาที่พระอบพูดง่ายๆนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ ไปซูมใกล้ๆเดี๋ยวคน ตอนนี้เราก็เข้ามาซูมภาพใกล้ๆจะเห็นที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยเขามีประตูเหล็กกั้นเอาไว้ จะเห็นว่าเครื่องบูชาจะเป็นสร้อยเป็นแหวน ทองถวายมากมายส่วนอยู่ข้างในนั้นเป็นผอบแก้ว ส่วนอยู่เบื้องล่างที่เขาเอาเงินเอาเศษธนบัตรอะไรปล่อยมาเป็นอุโมงค์ทั้งนั้นนี่อยากจะถามคุณมิกกี้ว่าคุณมิกกี้นี่เคยเห็นใกล้ชิดเลยใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
ลักษณะพระเกศาธาตุเป็นสีอะไรรูปร่างยังไง
ลักษณะของพระเกศาธาตุก็ยาวประมาณราวๆ8 นิ้ว
8 นิ้วนะ
8 นิ้วสีก็เป็นลักษณะเป็นสีมุก
สีมุกนะ
สีมุกไม่
เส้นใหญ่มากไหม
ในผม
ขนาดเส้นบะหมี่ได้ไหม
เล็กกว่าหน่อย
เล็กกว่าหน่อยนะ
เล็กกว่าขึ้นบะหมี่หน่อยเล็กกว่าสีมุก
แต่ว่าสีมุกมุกมุก อ่า
สีมุกแบบดูแลดูลักษณะแบบคล้ายๆแบบแค่ว่าเป็นแบบพลาสติก
อ่า เออ
แต่
แล้วหงิกหงิกไหมหงิกหงิกงองอไหมหรือว่ายืดเส้นเป็นเส้นตรง
ไม่ใช่ เส้นตรงครับ
เป็นเส้นตรงเลยนะแล้วคุณเมื่อกี้เห็นเมื่อกี่ปี
เส้นตรง ประมาณ 30 ปีแล้ว
30 ปีมาแล้วเห็นใกล้ชิดมากเลย
ปีแล้ว ใกล้ชิดเนี่ยมันสมัยก่อนนู้นอ่ะ
อ่า อ่า
เนี่ย เวลาที่เนี่ยเข้ามาตั้งตรงเนี้ยเวลาออกมาเป็นไปทำบุญกันอะไรกันเนี่ยเขาออกมาให้ตั้งข้างนอกเลยสมัยก่อน
อ่า โอมาให้เห็นเลยสมัยก่อนนะ
สมัยก่อน
โอ้ดีจังเลยเนี่ย นี่เราจะเห็นว่าที่ด้านหน้าของพระเกศาธาตุนั้น เขาจะมีหลุมใหญ่ เป็นบ่อ ใครจะโยนแบงค์ธนบัตร ก็โยนลงไป เพื่อบูชา ก็ตกลงไปในหลุมในบ่อนั้นนะ ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน นี่ภายในพระเจดีย์องค์นี้นี่ เขาก็บุผนังด้วยกระจก นะ แล้วก็เป็นสี่ทิศสามารถเป็นช่องเดินเข้าหากันโดยรอบ แล้วก็มีสมบัติ มีค่าโบราณที่ขุดพบได้เยอะ ภาพที่ท่านได้ชมนั้นคือภาพภายนอก ของพระเจดีย์เราจะเห็นพระเจดีย์องค์นี้นี่มีลักษณะพิเศษในการสร้างนะ ไม่เหมือนทั่วที่อื่นทั่วไปคือภายในเนี่ยจะเป็นห้องโถงใหญ่ เราสามารถที่จะเข้าไปเดิน ข้างในได้โดยรอบ แล้วก็เป็นห้องเล็กๆสำหรับนั่งปฏิบัติภาวนา โดยตรงกลาง ทุกด้านถ้านั่งแล้วก็เข้ามาหาศูนย์กลางคือพระเกศาธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในที่เราได้เห็นโดยละเอียดนั้น นี่เมื่อปีที่แล้วนี่ ได้มากับท่านเจ้าวาด วัดท่าซุงก็ได้มีโอกาสมาร่วมบูรณะปิดทองแล้วมาปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทองคำยังสวยงามอร่าม นะ ที่ด้านโน้นเดี๋ยวเวลานั้นเราจะไปบันทึกภาพที่ริมฝั่งแม่น้ำไอรวดี อยู่จากห่างจากนี้ไปประมาณ100 เมตรแค่นั้นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ไปไหว้เทพเจ้าทันใจนะ ทางด้านโน้นกันไป อาตมาต้องขออภัยด้วยนะบรรยาย ว่ามากับเจ้าวาดปีต่อมาเนี่ยความจริงมาเมื่อปี 2544 คือปีที่แล้วนี่เองเนาะ เป็นว่า เรียกว่าไปพม่าหลายครั้งจนจำสับสนกันไปหมด
เทพเจ้าทันใจที่เขาปั้นเอาไว้นี่ ตามประวัติ ที่เขาเล่าว่าระหว่างที่พระเกศาธาตุอัญเชิญมาถึงแล้วพระเจ้า โอกลาปาเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเมืองอยู่ณที่นี้เนี่ย ก็เห็นก็ให้คนได้เข้ามาบูชานี่คนมากมายก็มีคนอยู่คนหนึ่ง อยากจะได้เข้ามาใกล้แต่เป็นคนยากจนไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ อยู่ไกล ทีนี้พระเจ้าโอกลาปาได้เห็นอย่างนั้นก็เลยบอกให้ทหารได้เปิดทางให้เข้ามา เมื่อเข้ามาแล้วด้วยความดีใจตัวเองก็เป็นคนไม่มีทรัพย์สินสิ่งของก็เลยได้ถอด เสื้อผ้าซึ่งจะเป็นของที่ติดกายและบูชา นั่นแหละด้วยอานุภาพแห่งบูชานั้น พระเกศาธาตุได้แสดงปาฏิหาริย์คือแผ่ฉัพพรรณสี รัศมีหกประการนะโอ้พระเจ้าโอกลาปาเห็นไหมถึงกับปลื้มนึกไม่ถึงเลยว่าขนาดคนยากจนนะ บูชายังมีอานุภาพอย่างนั้นนะเราเป็นเจ้าแผ่นดิน เลยจะตัดพระเศียรถวายบ้างพระมเหสีก็เลยทูลห้ามนะ ว่าถ้าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วก่อนแล้วใครจะสร้าง พระเจดีย์ชเวดากองที่บรรจุก็เลยพระองค์ก็เลยถวายมงกุฎแทน เพราะนั้นเทพเจ้าผู้นี้ในหน้าสันนิษฐานน่าจะว่าจะเป็นองค์เดียวกับที่ตามในตำนานที่กล่าวไว้นะ เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมาก นะ ขึ้นใช่ไหม จะเอาหนักหรือเอาเบาก่อนนะ
แล้วแต่
อ้าวแล้วแต่ เอาหนักหรือเอาเบา เอาเบาก่อนนะครับแต่ถ้าว่าเป็นองค์เดียวกับที่ในตำนานเล่านะครับก็ขอให้เบานะขอให้ยกขึ้น ยกขึ้น ถ้าเป็นองค์เดียวกับที่ในตำนานขอยกไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นเนาะ แปลกดี <laughs> นี่ปกติก็ยกได้นะ เชื่อยัง ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ <laughs> วิโมกข์เลยต้องเล่าละเอียดจะดี ตำนานที่นอน จะเป็นอะไร